สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับ จากแฟนเพจอำเภอราศีสไลหรือว่าช่อง YouTube Sisaket Channel นะครับ วันนี้มาดูสถานการณ์น้ำในน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ เป็นบริเวณด้านบนของน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ ซึ่งไหลแรงทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับดูครับ วันนี้น้ำไหลแรงแล้วก็เป็นสีขุ่นนะครับ สีแดงๆหรือว่าสีขุ่นนั่นเองนะครับ ก็คือสีแบบนี้ก็น่ากลัวแหละครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆกับน้ำป่านะครับ เป็นคล้ายๆกับน้ำป่าเลยครับคุณผู้ชมครับ ไหลแรงจริง ๆ ครับ วันนี้วันที่ 21 สิงหาคม 2565 นะครับ นี่คือสถานการณ์ของบริเวณด้านบนของน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ ดูครับไหลแรงทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนี้กันนะครับคุณผู้ชมครับดูครับตรงบริเวณนี้ บริเวณสะพานตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือสถานการณ์น้ำของน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ ประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2565 นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ และนี่ก็คืออีกฝั่งนะครับของน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ สถานการณ์น้ำในบริเวณน้ำตกนะครับของน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ